ซื้อขายกองทุนรวมง่าย ไม่ต้องเปิดหลายแอป ดาวน์โหลดและเริ่มลงทุนได้เลยที่แอป Finnomena
หุ้นกลุ่ม Supply Chain Chip Semiconductor ของจีนเนี่ยเกิดแล้วนะครับ ดันหุ้นจีน Mainland หรือว่าหุ้นจีน A share เนี่ยผงาดในกระแสการลงทุนในรอบเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็จะเห็นว่าที่เปิดไว้ในตอนต้นรายการนะว่าหุ้นจีน A share เนี่ยเพิ่งจะทะลุนะครับจุดสูงสุดที่ทำไว้ในปลายปีที่แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดวัดกันตามหลักของW shape นะครับตามหลักของ CANSLIM เนี่ย ก็ยังสามารถปรับขึ้นไปได้อีกประมาณ 29% จากเลเวลปัจจุบันที่เบรกขึ้นมาไป test new high ของปี 2021 นะครับ Sentiment หุ้นจีนเนี่ยก็เกิดจาก เงิน ETF Fund Flow ที่ไหลเข้าสูงสุดในรอบ 10 ปีเลยนะครับ แล้วก็กองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติของจีนนะก็มีการอัดฉีดเงินประมาณ 200,000 ล้านหยวนเข้าไปใน ETF ต่อมาด้วยกระแสการลงทุนของนักลงทุนรายย่อยที่ตอนนี้เข้ามากันมากมายนะครับ ดูได้จากการใช้ Margin นะนักลงทุนจีนเนี่ยไม่ได้มาแบบว่าลงแบบ cash balance อย่างเดียว มักจะมากับ Margin Balance ด้วย ซึ่งระดับของการทำ Margin Balance เมื่อเทียบกับ Market Cap เนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นชัดเจนในช่วงปีนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ดันดัชนีสูงขึ้นด้วยนะฮะ ไปดูหุ้นจีนรายตัวกัน เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าหุ้นยักษ์ใหญ่ของจีนเนี่ยงบออกมาไม่ค่อยดี แต่อาลีบาบาหุ้นวิ่งนะครับบวกไปถึง 19% จากการที่หน่วยงานคลาวด์นะเริ่มเติบโตขึ้น มีคนหวังว่ามี ผู้ใช้งานทั่วโลกน่าจะมาลงทุน น่าจะมาใช้ Alibaba Cloud น่าจะมาใช้ AI ของ Alibaba มากขึ้น แม้ว่าประมาณการกำไรของ Alibaba เมยถวน หรือว่า JD เนี่ยจะถูกปรับตัวลดลงนะครับ ถ้าเราดูกันในเชิง valuation เนี่ย PE 12 เดือนมองไปข้างหน้านะ JD 10 เท่า Alibaba 15 เท่า เหมยถวน 25 เท่า ก็ไม่ได้อยู่ในโซนที่แพงเกินไปนะครับ เมื่อเทียบกับหุ้นเทคทางฝั่งสหรัฐ แต่ที่น่าสนใจเนี่ยสำคัญกว่านั้นก็คือกระแสที่เกิดขึ้นทั้งหมดตรงนี้คือกระแสของหุ้นชิปจีน เมื่อโลกนี้มี NVIDIA เป็นผู้ออกแบบชิป ออกแบบ Architecture ว่าเวลามีชิป Semiconductor จะเอามาเรียงกันสร้าง Cloud Server Cloud Computing ยังไง วันนี้จีนเนี่ยนะครับ Cambricon นะ หุ้นมหัศจรรย์ตัวหนึ่งของจีนในแง่ของราคา หัวเว่ยไป่ตู้อาลีบาบาเนี่ยเป็น player ใหม่ ก็เริ่มที่จะออกแบบชิปนะครับที่สามารถที่จะ training ได้นะครับ แต่ว่าโรงงานที่ผลิตเนี่ย NVIDIA ก็ไปใช้ไต้หวันผลิตชิปขนาด 3 นาโนเมตร จีนก็มี หัวห่องกรุ๊ปนะครับผลิตประมาณ 3-5 นาโนเมตรได้แล้ว แล้วก็ SMIC เริ่มผลิตชิปของตัวเองได้แล้ว ขณะที่ End Product นะครับของ global player เนี่ยก็จะเป็น Samsung ของเกาหลี Dell Tesla รถไฟฟ้า Apple จีนเองรถไฟฟ้าก็มี BYD Xiaomi นะครับโทรศัพท์มือถือก็มีอย่าง Huawei Xiaomi ก็ขึ้นมาเป็นผู้นำส่วนเรื่องรถไฟฟ้ามีเป็นผู้นำนะครับรวมไปถึงพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆ Hikvision กล้องวงจรปิด Lenovo เพราะฉะนั้นจีนเนี่ยเริ่มที่จะมีชิป supply chain AI ชิป supply chain เป็นของตัวเอง อันนี้เป็นสิ่งที่ตลาดเนี่ยเรียกว่าตื่นทองบนหุ้นจีนในรอบนี้เลยนะครับก็จะเห็นว่า valuation เนี่ยพอเราเอามาวางดูกันนะข้อมูลตรงนี้ก็น่าสนใจว่าถ้ามองกันในแง่ของ earning growth นะ Cambricon ตอนนี้เขาคาดกันว่าปีหน้าจะโต 500% นะครับ Foundry ก็คือผู้ผลิตเนี่ยของจีนจะโต 30-50% นะครับก็ขณะที่ Xiaomi คาดว่าจะโต 50% แต่ valuation เนี่ยก็แพงนะครับเป็นหลักอย่างตัว Cambricon เนี่ย200 PE ไปแล้ว Foundry ก็คือโรงงานเนี่ย70 เท่านะครับแต่ว่ามันก็คล้ายๆกับหุ้นของชิปของสหรัฐที่เกิดขึ้นในช่วงที่มันเริ่มกำเนิดขึ้นแล้วก็กำลังอยู่ในช่วงสเกลแล้วก็เติบโต ตรงนี้แหละครับที่เป็นตัว trigger ทำให้หุ้นจีนเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น
เริ่มต้นเช้าวันใหม่กับ Morning Brief สรุปข่าวสำคัญเพื่อไม่พลาดทุกโอกาสการลงทุน
ก็มีกองทุนหนึ่งที่เรากำลังศึกษาอยู่นะครับพึ่งคือถ้าเป็นกองทุนจีนในบ้านเราเนี่ยกองทุนที่เราคิดว่าไปได้แน่นอนก็คือจีน A share นะก็จะเป็น SCB CHAA ที่อยู่ใน Mr. Messenger Call ด้วยเนาะก็ราคาเนี่ยก็ล้อเลียนไปกับตัวดัชนีของ CSI 300 แต่ก็มีกองทุนหนึ่งเป็นกองทุนน้องใหม่นะครับที่เรากำลังจับตามองอยู่ก็คือเป็นกองทุนของบลจ. First Plus นะครับ CN นะครับ CN China นะ China Global Vision CN Glo V นะครับก็จะเป็นตัวกองทุนที่ไม่ค่อยเห็นนะครับที่กองทุนแม่จะเป็นทีม Fund Manager จีน Mainland โดยตรงนะครับก็คือ CITIC Securities ซึ่งเป็นเจ้าของของ China AMC เป็นบลจ.อันดับ 1 อันดับ 2 นะครับใน Mainland จีนนะครับแล้วเขาก็มา collab กับทางบลจ. First Plus นะครับตั้งเป็นกอง CN Glo V เนี่ยนะครับ CN Glove นะครับก็อย่างไรก็ตามเนี่ยอันนี้เป็น Fund Watch นะครับที่เรากำลังอยู่ในช่วงศึกษานะก็มาเล่าให้ฟังว่าเป็นทีม China Mainland เข้ามาบริหารกองนี้ให้โดยตรงก็อาจจะมีนักวิเคราะห์ที่เป็นคนจีน Mainland เข้ามาทำซึ่งกองทุนนี้เปิดตัวไปได้ประมาณ 1 เดือนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ผลตอบแทนเนี่ยค่อนข้างน่าตื่นเต้นทีเดียวนะครับไปประมาณ 16% แล้วนะครับ NAV จนถึงอันยังไม่เท่ากับ SCB CHAA นะก็ราคาเนี่ยก็ถือว่า outperform ตัว SCB CHAA ได้แต่ก็เพิ่งในช่วง 1 เดือนแรกซึ่งเราก็กำลังอยู่ในช่วงศึกษาอยู่นะครับว่ากองทุนนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งกองทุน China Mainland บนกระแสของการสร้าง supply chain ชิป Semiconductor ได้หรือไม่นะครับ สำหรับ FundTalk Contrarian Call วันนี้นะครับแนะนำ Profit Taking 2 กองทุนก็คือหุ้นเอเชียในสกุลดอลลาร์นะ KAPB-A นะครับแล้วก็ TEMX China หลังจากขึ้นโฮมาระยะใหญ่นะครับโดยที่ สาเหตุก็คือ ที่ขายในรอบนี้นะครับคือจีนเนี่ยเริ่มมี supply chain แข่งกับขั้วสหรัฐเพราะฉะนั้นเกาหลีกับไต้หวันอาจจะต้องดูนิดนึงในช่วงนี้เพราะว่าเกาหลีไต้หวันเนี่ยเติบโตมาได้ในเรื่องของชิป supply chain นะครับส่วนสถานการณ์ภาษีนำเข้าอินเดียก็ดูจะไม่คลี่คลายง่ายๆนะครับก็เล่นไปถ่ายรูปนะครับหัวเราะกันกับปูตินนะครับกับสีจิ้นผิงแบบนี้ขณะที่ Asian bond เนี่ยนะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาต่อเนื่องนะครับรวมไปถึงเรา ส่วนตัวผมมองว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของการชะลอตัวของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐ Asian bond เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะจัด category อยู่ในกลุ่ม High Yield Bond ถ้าเป็นสกุลสหรัฐเพราะว่ามีอัตราเรตติ้งหลายๆตัวที่ต่ำกว่า Triple B นะครับถ้าเราดูกันนะครับก็ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะ KAPB เนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาปัจจุบันเนี่ยอยู่แถวๆจุดที่เป็น all time high นะครับก็คิดว่าใครที่ถือมา มากไม่ว่าจะเข้าที่เลเวลไหนตอนนี้ก็กำไรทุกคนนะครับจากคำแนะนำที่ให้มาประมาณเกือบๆปีก็คิดว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะขายทำกำไรได้เช่นเดียวกับตัว TEMX China นะครับก็แนะนำกองทุนนี้มาระยะหนึ่งนะครับตอนนี้ก็บวกอยู่ประมาณสัก 11% นับตั้งแต่วันที่ call วันแรกนะครับก็ช่วงหลังนี้ก็เริ่มเคลื่อนที่ sideway นะเพราะฉะนั้นขายทำกำไรไว้ไปก่อนนะครับ ส่วนที่ Dynamic Contrarian Model เนี่ยยังพอร์ตก็ performance ค่อยๆ improve ขึ้นเรื่อยๆเราก็ยังคงพอร์ตเชิงรับเหมือนเดิมนะครับตัวรับ3ตัวคือ KGPIN KT Bond แล้วก็ TUS REIT นะเป็นหุ้น Defensive ตราสารหนี้แล้วก็ REIT ขณะที่ตัว Satellite ของเรายังเป็นหุ้นเวียดนามนะครับยังยืนหยัดอยู่นะครับถึงแม้ว่าหลายๆค่ายอาจจะแนะนำขายไปแล้วแต่ Finnomena ยังอยู่นะครับกับ Principal VNEQ แล้วก็ SCB EV นะไอ้เรื่องธีมเรื่องการลดการแข่งขันในอุตสาหกรรม EV เราเชื่อว่าไม่ได้จบแค่นี้อีกตัวหนึ่งก็คือตัวราคาของพวก commodity ต่างๆที่คิดว่าน่าจะเป็นช่วงแนวโน้มที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับก็อันนี้ก็เป็น DCM model ที่คิดว่ายังเข้าลงทุนได้นะครับ
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Morning Brief รายการข่าวด้านการลงทุนยามเช้าของ Finnomena ที่วันนี้เราเปิดโอกาสให้แบรนด์ของคุณเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่มีศักยภาพในด้านการเงินการลงทุนไม่ว่าจะเป็น ตรงนี้หรืออย่างนี้ หรือจะขึ้นโลโก้ให้เด่นๆ ให้คนนับพันได้เห็น เลือกได้ทั้งมุมจอและข้อความด้านล่าง รวมไปถึงแบนเนอร์ก็ได้ด้วยนะครับ หรือพูดข้อความที่กินใจจะจิบไปฟังข่าวเช้าไปก็ได้นะครับ ดูข่าวเช้าเสพคอนเทนต์ด้านการลงทุน ส่วนเราจะรอคุณมา tie-in นะครับ